ต้องปุ๋ยเข้าไปใส่
วินาทีนะคะ
วินาที
มันเป็นพฤหัสค่ะ
มือหนึ่งถือกล้องนะคะ มือหนึ่งจะตรงนะคะ วินาทีตรงน้องนะคะ
เดี๋ยวจะมันจะฮอดวันศุกร์แล้ว
มันสิหัดนะคะ
มันจะเป็น
เบิ่งเบิ่งแม่ขอแม่ขอเด้อ
ให้ขอ
ขอเด้อ
ขอหลานเด้อ
เอออีหลาเบ่งออกลูกย่ากูว่าแล้วเห็นบ่โอ้ถุงน้ำถุงเหี่ยว
พวกเงี้ยวพวกเงี้ยวมัน
โอ้ย
คุณน้องคุณได้หอยอยู่ดัก
ว่าแล้วมันคือบ่มีย้วยที่แรกนะ
กินซะ
เดี๋ยว อันนี้เพิ่งสิเบิ่งท้องเหี่ยว <laughs> ตายแล้ว
อยู่ดักคุณ
นี่อยู่ดัก
ยังบ่ทันได้ออกอยู่พี่น้องรุ่นรุ่นรุ่น
มันก็เกินไปเลยไปนี่ล่ะ
รุ่น
บอกไว้ว่าปานนั้นเนาะว่ามันก็หัวออกไว้ปานนั้นบ่ทันพอชั่วโมงอยู่
<laughs>
3-4 นาทีนึง
โอ้ยเนาะว่าสิได้คลิปเด็ดๆในก็เด้อ
ขี้ดิน
ว่างได้ก็พอ
ธรรมดามันพวกเนี้ยมันจะออกก่อน
เออ
เงี้ยวมันแตกแล้วมันยังมันน้ำขับมันออก
แม่นบ่
จังสีลูกจังสีออก
เออ
อันนี้ธรรมดามันบัดนี้ตัวมันออกก่อนบัดนี้พวกนี้มันแตกตามหลังบัดนี้ เออธรรมดาน้ำ
เพิ่งเคยเห็นบ่นี่
น้ำรอลื่นเลยน้ำรอ
จักปีแล้วเจ้า
ไม่มันได้70 ปีเลย
เพิ่งเคยเห็นแมันบ่
แม่นนี่
ปกติพวกเหี่ยวต้องแตกก่อนจังสิออกลูก
ตกตอกแตก
ทุ่งคำไอ้ทุ่งคำ
ในทุ่งคำมัน
เอา มันเนาะมันบ่แม่นมันคลอดลูกออกนอกถุงน้ำคำบ่
แมน
แม่นตัว
แมนคือ
ฮะ
แมน
อย่าบอกนะว่า มีลูกนอกถุงน้ำคำ
ปกติ
เป็นสละ
ปกติมันต้องอยู่ในถุงน้ำคำมันต้องเจาะถุงน้ำคำออกไม่
ต้องเจาะถุงมามันถึงออกมาตัวนี้มัน
เออ
เมื่อมันถึงรอเลื่อนรอเลื่อนมาเลย
อ๋อรอมีด้วยเหรอ
ปกติมันต้องอยู่ในถุงน้ำคำง่วน
ถุงน้ำคำง่วน
คือคนนั่นแหละ
น้ำเป็นน้ำรอเลี้ยงมัน
อ่ะที่นี่
บัดนี้มันออกมาสูตรนี้มันแต่แล้วมาอยู่นอก
มันอยู่นอกถุงน้ำคำ
โอ้ประสบการณ์เลี้ยงวัวมาเกือบ70 ปี
เขาก็ปล่อย
เพิ่งเคยเจอวาสันมีแปลกๆนี่ข้อยก็เพิ่งรู้เพิ่ง <laughs> ก็เลยได้หัวขวนซะดอกพี่น้องเอ้ยเลี้ยงงัวมาบ้านเมี่ยงเขาเจ้าถุงน้ำคำแตกก่อนพี่น้องจังสิออกตัวงัวมา
ธรรมดา
อันนี้ไม่นอกถุง
เออ อันนี้นั่นข่อยได้ตรงถุงน้ำคำข่อยว่ามันน้องงัวมันบ่แม่นบาดนี่ตรงถุงน้ำคำเป็นจังซั่นบ่ลูกพ่อรวยเอากินลูกกิน แต่ว่าน้องน้องน้องยังขั้นในขาแข็งเลยค่ะ ออกก่อนกำหนดอีกต่างหากค่ะ นี่ต้องคอยพยุงไว้ก่อนเนาะให้มันยืนขาแข็งก่อน
กำหนดมันก็พูดมันตี
วันที่6 เมษา
เมษา
แต่มื้อนี้25 25มีนานะคะ
แต่ว่าออกก่อน11มื้อ
ออกก่อน11มื้อแต่ว่าน้องก็ยังขากันในแข็งก็สิมาลุ้นไปน้ำกันเนาะ
12 มื้อ
ว่าน้องสิอันนี้บ่ต้องโทรหาหมอบ่นี่
ตัวหายหมอหยัง
เนาะบ่ตันโทรหรอกเนาะ
ตัวหยัง
โอเคโอเค ไปพยุงไว้ให้ขาแข็งก่อนเนาะโอ้นี่จังสิแม่นน้องพี่น้องเอ้ยบางหันตรงทุ่มลำคำเพิ่งกระคืดว่า
ของเฮามันของเฮาปลอดภัยเบิดมันบ่ได้เป็นหยังพิการพิกลพิการหยังก็แนว
เออ เพียงแค่ย่างบ่ทันได้เนาะ
บ่ได้ดึงบ่ได้ดึงบ่ได้หยังบ่ได้ซอยเหลือมันดึงออกโดยธรรมชาติ
อืม
คุณลบผมไหม
โอ้อันนี้คืออาการลูกออกก้อนทุ่งน้ำคำพี่น้องเอ้ยพอก็
แล้วทุ่งน้ำคำแตกมันก็หมุนมาของกันโนด
เออ เออแสดงมันออกก่อนถุงน้ำคร่ำเนาะจ้าสำหรับมื้อนี้ก็มีของแปลกมาเบิ่งเนาะผู้ใดเคยเลี้ยงงัวแล้วพ้ออันเหตุการณ์แบบนี้ก็แชร์มาให้กันเบิ่งแหน่เด้อเม้นมาให้กันฮู้แหน่เด้อค่ะเด้องัวอยู่คอกผู้ใดเป็นคือนี่เนาะ
เอายืนยืน
กีฬาใกล้แข็งอ่ะลูกใกล้แข็งอ่ะแล้ว
ตัวหี
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะในที่สุดนะคะ น้องก็คลอดก่อนกำหนดนะคะ ก่อนกำหนด10 กว่าวันนะคะ 11 วันนะคะถ้านับตาม ปฏิทินนะคะ เพราะว่ากำหนดคลอดวันที่ 6 เมษายนนะคะ วันนี้วันที่ 25 เมษายนค่ะ ตามที่เราได้สังเกตเมื่อเช้านะคะ วันนี้น้องก็คลอดเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ก็ จะติดตาม ความแข็งแรงของน้องนะคะ น้องก็ได้เพศอะไรเอ่ยอ่ะให้ดูหน่อย ให้ดูหน่อยค่ะ ให้เพื่อนๆ FC ดูหน่อยสิ
ดอกเหมยน้อย ดอกเหมยน้อย
พี่ตัวข้างหลังพี่ตัว
ไหน
อยู่ข้างหลังพี่
เพศอะไรมันว้ายลูกกู เห็นไหมมันยังไม่แข็งเลยค่ะ มันจะเดินได้ไหมเนี่ยพี่น้องคอยพยุงมันเอา
มันเขาก็ออกที่แข็งได้จะได้
ได้เพศอะไรดี เพศเมียเหรอ
เนี่ย
ไหนดูหน่อย
นี่ไงดูด่า
นี่ไง มีจิ๋มค่ะ เขามีจิ๋มอุ้ยโชคดีมากเลย อันนี้ที่ลักษณะนมที่ให้ดูนะคะ แล้วก็ นมที่ชี้เข้าหากันเนาะ เต้าหน้าแล้วก็ น้องก็คลอดก่อนกำหนดนะคะ ก็สรุปแล้วก็คือน้องพารวยเขาคลอดออกมาเป็นเพศเมียนะคะ เป็นวัวท้อง แรกนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยว คอยมาติดตามว่า น้องเขาจะเลี้ยง ลูก เป็นไหมคะ เดี๋ยวยังไง
หูหอดปากเลยป่ะ
<laughs> ยังไงก็คอยมาอัปเดตนะคะว่า น้องเขาที่คลอดก่อนกำหนดนะคะจำนวน11 วันนะคะ นับตามปฏิทินนะคะ ว่าเขาจะแข็งแรงอยู่รอดกับเรา ด้วยดีไหมนะคะสำหรับวันนี้ ก็ขอขอบคุณนะคะ ผู้ที่ติดตามนะคะ ติดตามดูท้องของน้องพารวยที่เราลงคลิปไปนะคะ เพื่อนๆ FC นะคะ ของน้องพารวยนะคะ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็ลุ้นไปตามกันนะคะ เดี๋ยว
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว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 
โอ้ยตื้นตันค่ะ เป็นวัวที่แสนรู้นะคะ ตัวนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ